ทีนี้ข้ามมาคืนวันอาทิตย์กันบ้างครับ มาดูเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับคริสตัลพาเลซอันนี้น่าสนใจพาเลซตรงนี้ยังไม่แพ้ใครน่าจะจำได้ประมาณ สิบเจ็ด นัดไหมทุกทุกถ้วยทุกรายการ
นี่น่าจะสิบเก้าแล้ว
อ่าผม
เดี๋ยวนะสิบ
สิบแปด
เมื่อ
สิบเก้านะ
เมื่อวันพฤหัสก็บุก
เอามาบุกไปชนะอีกเมื่อวาน
บุกชนะดินาโมเคียฟอีกสองศูนย์
อืม อืม
น่าจะสิบเก้านะ
อืม
อืม
ก็ถือว่า โอ้โห ชัดเจนนะ
เดี๋ยวนะสิบ
ทีมจากแบบธรรมดาไม่เคยได้แชมป์มาได้แชมป์ทำสถิติใหม่
แปด แปดเก้าอืม
อืมนะครับ เบื้องต้นนะครับเอเวอร์ตันเองเนี่ยของเดวิดมอยส์ก็ผมว่าตัวรุกๆหลักๆ ผมเนี่ยสามตัวบนน่ะน่าสนใจนะครับแจ็คกรีลิช คีแนน ดูสริลฮอลอีมัน เอ็น ดี ไอ นะครับ รวมถึงเบโต้คือตรงนี้สูตรสำเร็จมันคือตรงนี้ละสี่ตัวบนนะครับ คู่กลางเนี่ยกานาเกเนี่ยเป็นตัวปักอยู่แล้ว บางทีก็เล่นกับอีโรบูนัมแต่ว่าตามการคาดการณ์สื่ออังกฤษตรงนี้เนี่ยคือเป็นเจมส์การ์เนอร์นะครับเป็นแดนกลางคู่กัน แนวรับเป็นทาคอฟสกี้กับไมเคิลคีนครับจอร์แดนเบนเวตยังไม่พร้อมกับเกมนี้นะครับเจคโอไบอัน มิโคเลนโก แล้วก็พิกฟอร์ด ส่วนพาเลสนะครับ เท่าที่ดูตรงนี้พาเลสตอนนี้เรื่องน่ากังวลก็คือในเรื่องของความฟิต เพราะว่าเล่นต่อเนื่องอีเวงบอกว่ามันมีทั้งบอลยุโรป
อืม
แต่ตอนนี้ยังฟอร์มดีอยู่นะ ก็มาเล่นวันอาทิตย์นะครับ แนวรับ สาม ตัวรับก็คือเกฮี และครัว คริสติชาร์ดนะครับ แดนกลางเนี่ยมีอดัมวอลตัน ไดจิ คามาดะ มีมูนยอส มีไทลิกมิเชลตัวรุกมาเตต้า
อืม
เยเรมี่ปีโน อิสมาลาซา เป็นยังไงวะ โอ้โหสูสีจัดเลยดูจากตัวเนี่ย
อืม เอเวอร์ตันนี่มันแผ่วไปนะช่วงหลังผมว่าแจ็คกรีลิชมันนอนน้อยไปเปล่าวะช่วงแรกๆแม่งแอสซิสต์
แถวแถวลิเวอร์พูลเขามีผับไหม
เออช่วงแรกๆเนี่ยเอเวอร์ตัน
<laughs> แกหลวมตัวก็
สามสี่นัดแรกเอเวอร์ตันยิงหกลูกมันมีส่วนหมดเลยนะ
ครับ
แอสซิสต์สี่ลูกอ่ะ
ใช่ใช่
ตอนหลังนี่เริ่มหายไปเว้ยมันอาจจะนอนน้อยไปหน่อย
อืม
อยู่ในบ้านดีนะแต่ผมมองว่าพาเลซกำลังฟอร์มดีว่ะกำลังมั่นใจกลางสัปดาห์เนี่ยเขาพักไอ้เจเรมี่ปีโน่กับซาไว้ตัวตัวที่เหลือยังคงเดิมหมด
อืม
อืมที่น่าเป็นห่วงก็คือขนาดทีมเล็กไง
นี่แหละ
เล่นต่อเนื่องแล้วมันจะช็อตไหมสิบ สิบห้าทีสุดท้ายเนี่ยถ้าเอเวอร์ตันผมหนักๆแต่ผมว่าด้วยระบบที่ดีผมว่าพาเลซไม่แพ้นะ
ครับ อือฮึ
และยังมั่นใจอยู่ด้วยอ่ะกำลังเล่นอย่างมั่นใจอ่ะยังไม่น่าสะดุดเกมนี้นะผมคิดว่าแล้วเป็นฟุตบอลที่เอเวอร์ตันไม่ได้ไม่ได้จัดจ้านมากที่จะทำให้พาเลซเนี่ยมันเป๋หรือว่ามันปั่นป่วนอ่ะ
คือถ้าไม่เข้าฝักเข้าฟอร์มจริงผมว่ายิงคริสตัลพาเลซยากนะ
อืม
แล้ว
อืม
อย่าลืมว่าประตูอย่างดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยเหนียวนะ
อืม
จังหวะถ้าไปดูสถิติการเซฟไม่ธรรมดา
คือเราคิดในมุมง่ายๆว่าถ้าพาเลซอาจจะมีล้าแต่ถ้าไปตั้งรับแน่นๆน่ะเอเวอร์ตันก็ก็เจาะยากเหมือนกัน
เพราะเป็นทีมที่อ่ะอย่างนักบูอย่างกองหน้าอย่างเบโต้ผมว่าเจอกับเกฮีลาครัวผมว่าสามกองหลังเอาอยู่นะ
อืม แล้วมันถ้ามันเข้าร่องเข้าลายเนี่ยมันโดนสวนได้นะ
อุ๊ยอ
มันเล่นไปือืมผมว่าพาเลซไม่แพ้นะ
ม อืม
ชนะได้อืมเอาให้ให้เสมอไปก่อนไม่แพ้
ผม เฮ้ยเฮ้ยอย่า ผมผมชอบพาเลทนะสวนกลับดีเหลือเกินจงชอบโดยเฉพาะรามวอตันเล่นดีดี
อืม
ไดจิคามาดะนี่ก็ยิ่งเล่นยิ่งดีเข้าระบบนะครับผมก็มองว่า พาเลทมีแต้มแน่นอนแต่ผมมองว่าถึงสามแต้มเลย สำหรับเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันยังไม่แพ้ใครนะสำหรับการเปิดรังใหม่มาเนี่ย
อืม ใช่
นะฮะมีสิทธิ์มีสิทธิ์เกมนี้แหละ นะครับข้ามไปดูหนึ่งคู่ครับวิลล่านี่ก็ เริ่มกลับเข้าฝักเข้าฟอร์มมาแล้วนะครับเมื่อคืนก็ชนะเฟยนอร์ดมา สองศูนย์ บุกไปชนะทีมของโรวินฟานเพอร์ซี่เท่ากับวิลล่าเนี่ย กลับมาชนะสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับแอสตันวิลล่า เจอกับ เบอร์ลี่ วิลล่าเนี่ย วัตกินเอเลียตโรเจอร์ส เอมิลวินเดียนี่ก็เพิ่งยิงประตูไปก็น่าจะได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับบัวกากามาร่ากับจอห์นแม็กกินจะ ขยับไปยืนคู่กลางแนวรับก็เป็นเปาตอเรสกับเอริคคอนซาเอมิเรเนสเฝ้าเหลาเฝ้าเสาต่อเนื่อง นะครับส่วนเบอร์ลี่นะครับของปาร์เกอร์นี่ก็มาตินดูบาฟกาเอสเตฟเอ็กดาวสองจอร์จจอร์จคูเลนจอร์จโลลองตัวรุกนี่ก็เหมือนเดิมนะครับไลฟอสเตอร์จารอนโทนี่ ก็เบอร์ลี่ชุดเดิมครับวิลล่าก็มีปรับบ้างบางตำแหน่ง
อืม วิลล่าเนี่ยผมว่าปัญหาอยู่ที่กองหลังนะ เพราะว่าเขายังต่อเกมยังสร้างโอกาสได้อยู่แต่กองหลังแม่ง อยู่ดีเดี๋ยวก็เสียประตู
เฟอร์ฟ้านิดนึง
ปวดหัวนะไอ้ไทโรนมิงส์เนี่ย
ครับ
เออคอนซ่ายังโอเคอยู่
น่าจะเปลี่ยนเป็นไทรอนมึน
อืม ชนะ
เฮ้ย
วิลล่าเนี่ยเพราะเบอร์ลี่ไม่ไม่ไม่ดีจริงหรอก
อืม คือพี่พี่จะบอกว่าวิลล่าก็ไม่ได้ดีแต่เบอร์ลี่ก็ไม่น่าจะดีกว่า
ล่าสุดก็โดน โอ้น่าจะกลับมามั่นใจแล้วชนะสองนัดติดเนี่ย
อืมสองนัดติดแบบรายการใหญ่นะจริงๆถ้านับถ้วยอื่นนี่ก็จะสามนัดติดแหละ
สบายดูแนวรุกแล้วเนี่ยน่าจะยิงเบอร์ลี่ได้อืม
อืมผมก็เชื่อว่าเราเห็นถ้าเราเห็นฝีเท้านะเอสเตฟเอ็กดาวเนี่ย เจอกับไอ้ตัวรุกสี่ตัวตรงเนี้ย ผมว่ามีคนเดียวที่พอจะเอาอยู่อะแต่ร่างกายก็อายุอานามก็เยอะแล้วอย่างคายวอลเกอร์
คือแรกๆอาจจะอึดอัดหน่อยเพราะเขารับแน่นไงรับแน่น
อืม ครับ
แต่ถ้าได้ประตูแรกแล้วก็น่าจะปลดล็อก
อืม มันก็ต้องมองถึงวิลล่าแหละผมว่าเล่นในบ้านแล้วก็ความมั่นใจเริ่มมาและการที่บุกไปชนะเฟยนอร์ดเมื่อคืนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเพิ่มความมั่นใจเขาว่าเออมันเจอทีมระดับที่แบบแข็งหน่อยก็เอาชนะได้นะครับก็น่าจะเป็นวิลล่าที่เอาชนะเดี๋ยวสกอร์ค่อยมาว่ากันนะครับทีนี้ไปต่อที่นิวคาสเซิลครับ
อืม
เจอกับ Nottingham Forest โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่า ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างจะสวนทางนิดๆอ่ะ ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยแพ้อาร์เซนอลมาแบบน่าเจ็บใจสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่ากลางสัปดาห์เนี่ยก็ไปชนะยูเนียนเซงเกโรแบบบุกไปชนะสี่ประตูต่อศูนย์เลยแล้วคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากๆก็คือนิกวูเตมาเดอร์
อืม
ที่ยิงประตูอย่างต่อเนื่องตอนนี้มีไปแล้วสามประตูนะครับเล่นร่วมกับแอนโทนีกอร์ดอนแอนโทนีอิลันกาแดนกลางครบครับโตนาลี่กิมาไรส์นะครับมีโจลิงตัน ที่ถือเป็นตัวที่ยืนหลักๆนะครับไฟเบงแชร์ที่ตามข่าวที่เห็นนะครับน่าจะได้กลับมายืนกับแดนเบิร์น ประมาณนี้นะครับ ส่วน ฟอเรสต์ โอ้โห เละเทะนะครับ เมื่อคืนนี้ก็โดนมิจลันอีกแล้ว คาเบ้านะฮะ คาเบ้านะครับ แพ้ซันเดอร์แลนด์มาอีกสัปดาห์ก่อนนะครับ บอกเลยว่าแอนหนักมาก แนวรับก็จะมีวิลลิโยครับ
อืม
มีมิเลนโควิชนะครับ แดนกลางซังการเร่ เอลิทแอนเดอร์สัน มอร์แกนกิฟส์ไวท์ คาลัมสันโอดอย แดนเอนดอย คริสวูด ตัวผู้เล่นน่าจะไม่ต่างจากเดิมมากเลยครับ ฟอเรสต์
อืม นัดเนี้ยนะ ผมผมบอกเลยว่าไม่ต้องคิดมากเลยนิวคาสเซิลชนะ
อืม
เพราะว่าแพ้คาบ้านมาแบบ แบบน่าเจ็บใจอ่ะกับอาร์เซนอล
อืม
กับลิเวอร์พูล
ครับ
เจอบาร์เซโลนาสอนมวยไปอีก ชนะนัดเดียวคือชนะวูฟหนึ่งศูนย์น่ะ
เออ
ผมว่ามันถึงจังหวะระเบิดของนิวคาสเซิลแล้วนะเพราะฟอเรสต์ในยุคแอนเนี่ยโอ้โห
ครับ
ยุคของนูโน่เนี่ยเขาเล่นรับแล้วสวน ค่อยๆเล่น เก็บแต้ม เข้าล็อกก็ยิง
อืม
ยุคแอนแม่งบุกไง โดนสิ เพราะว่าศักยภาพฟอเรสต์มันไม่ได้ว่าดีอะไรมากมาย
คือตอนสเปอร์นักเตะยังดีกว่าเหลื่อมๆนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเกมรุกอะ
อืม ผมว่านิวคาสเซิลชนะนั่นเนี่ย
อือฮึ ผม
ถ้าเกิดว่าคึกจัดเนี่ย ไส้แตกเลยนะกะทิ อ้าว <laughs> ผมว่ามันอั้นอ่ะ
อ้าว ไส้แตกเลยเหรอ อืม
โหแพ้อาร์เซนอลมาแบบน่าเจ็บใจแล้วแล้วเล่นดี
เจ็บใจจริง โอ้โห เจอกาเบรียลอ่ะ
แล้วมันในบ้านนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่านิวคาสเซิลไม่วิ่งอ่ะ โอ้โห มันใส่ยับอ่ะ ผมว่าชนะ
คือ คือถ้าไม่ไปเจอแบบบาร์เซโลนาที่เล่นลิงชิงบอลใส่อะ
อืม
ไม่ ไม่เป็นไร
คือที่แพ้เนี่ย แพ้แต่ทีมใหญ่หมดเลยเห็นไหมลิเวอร์พูลบาร์ซ่าอาร์เซนอล
ใช่ คือทีมที่แพ้ได้ใช่แบบนี้เลย
โอ้โห ผมว่ายับอ่ะ คืนนี้เอ้ยพรุ่งนี้เอ้ยวันไหนว่าวันอาทิตย์
อืม เพราะว่า วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เพราะว่าฟอเรสต์เนี่ยเอาจริงๆนะ ผมว่าจุดอ่อนของอันเก้ก็คืออย่างที่บอกบุกเป็นรับไม่ค่อยได้
อืม
ไออย่างเกมที่ไปแพ้คาราบาวครับให้กับสวอนซีผมว่าน่าจะโดนด่าตั้งแต่นัดแรกเลยนะ มาคุมแรกๆเจอสวอนซีเนี่ยนัดแรกๆเนี่ยนำก่อน สองศูนย์เนี่ยแล้วสุดท้ายไปแพ้จุดโทษสวอนซีอ่ะ
อืม ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอะนะ แต่ทำไมถึงแยกทางกับนูโน่
ก็อาจจะนะครับ เราว่ารู้ไม่หมดเหมือนกัน
นะ คือฟุตบอลคนละสไตล์เลยอ่ะ แล้วเขาทำมาดีๆอยู่พอมาเปลี่ยนกลางคันเงี้ย
อืม
โอ้โหตาย
เพราะว่าเรารู้แค่ว่าเหมือนประมาณว่าประธานบอกว่าบอลไม่มันบุกไม่หนุกนี่ไงบุกมันไปไง
อืม โอ้โห
โดนทุกนัด เออนะครับอ่ะผมก็เชื่อว่านิวดีกว่าจริงๆนะครับนิก วอเตอร์มาเดอร์น่าจะได้ยิงประตูอีกหนึ่งนัดซะด้วยซ้ำ
อืม นิกกี้
อืมอืมนะครับ ก็หน้าเหมือนรูดี้โฟลเลอร์เลย
เออ
<laughs> เออนะครับอ่ะไปต่ออีกหนึ่งคู่ครับวูฟเจอไบรตันนะครับวูฟเจอไบรตันนะครับวูฟนัดที่แล้วเนี่ยโอ้โหเล่นดีมากบุกไปเจอสเปอร์สเปอร์นี่ เอาตัวรอดเกือบไม่ทัน มาได้เจ้าบาลินย่ายิงตูมเข้าไปนะครับ ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง วูฟไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ติดโทษแบนนะครับ ใช้ตัวเดิมๆเลย ชื่ออาจจะไม่คุ้นนะ แต่ว่าถ้าดูไปสักพักจะเริ่มจำได้แล้ว มีอังเดร มีเจ้าโกเมส มี เบลกาดนะครับ มีจอห์นอาริอัสนะครับ ไอ้มูเนสซี่นี่ก็ลงมาเล่นนะ มาเชลมูเนสซี่ แนวรับก็อักบาดูนะครับ มอสเกราโตติโกเมส โจเซซานะครับ เจอไบรตันที่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง แต่ล่าสุดนี้ไปชนะเชลซี สิบ คนมา สามหนึ่ง เวลเบกซัดสอง นัดนี้ยืนตัวจริงเหมือนเดิม นะครับ มียันคูบ้ามินเต คาโอรุ มิโตมะนะครับ มีคาร์ลอสบาเลบ้า ยาซินอายารีครับพี่เม้งครับ แนวรับลูอิสดัง
อืม
ฟาเนเค แฟร์บูเคนครับ วูฟ นัดที่แล้วเล่นดีมาก อันนี้ถ้าใครได้ดูนะ แม้ว่าจะเสมอถ้าได้ดู
อืม วูฟนี่นะไว้ใจไม่ได้ อย่าไปยุ่งกับเขา ถ้าเจอหน้าวูฟนี่ก็ต้องหลบอย่างเดียวเพราะว่าเดาไม่ถูกว่าจะทำยังไง อยู่ในบ้านวันนั้น น่าจะเจอลีดหรือเจออะไรอ่ะแพ้เลยแพ้คาบ้าน
อืม อืม
ผมว่าไบรตันดีกว่า แล้ววูฟ ถ้าเดินหน้ามันจะเข้าทางไบรตัน
ครับ
ผมไม่ชอบไบรตันเล่นนอกบ้านนะเพราะมันบางทีมันก็ไม่เอาดื้อๆเลยนะ
เป็น
บางทีไม่เอาไม่พอข้างหลังมันส่งผิดส่งถูกเละเทะไปหมด
นั่น ชอบไปโดนจ่ายผิดแล้วโดนก็ตัด
เออแต่พอมันเป็นวูฟเนี่ย
โอ้
ผมว่าไบรตันยังไงก็ดีกว่า
<laughs> ใช้
จริงๆ
ใช้คำว่าไม่ได้ต่างกันเยอะ
คือไบรตันท่านเล่นได้
เอาแมตช์ที่แล้วแล้วกัน
มาตรฐานน่ะเอาไม่ต้องมากเล่นได้สักเจ็ดคะแนนแปดคะแนนน่ะชนะแล้ว
เพราะวูฟมันไม่ดีจริง
เออเอาเอาตามมาตรฐานที่ไบรตันเคยเล่นน่ะ
ๆครับ
วูฟไม่ดีเลยอ่ะตัวผู้เล่นมันบอกไม่ถูกไม่รู้ใครจะยิงอ่ะอืม
อืม เนี่ยแล้ววันนี้ผมโดนเพื่อนแซวบ่อยใส่เสื้อตัวไหนไอ้ทีมนั้นมักจะบรรลัยด้วย
อ่า
<laughs> โอ้แต่ชอบไงเสื้อไบรตัน อ่ะผมว่าไบรตันแล้วกันผมก็ชอบไบรตันแต่ผมรู้สึกว่าเกมรุกมันดุดัน นัดที่แล้วโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องของที่เชลซีไปเหลือสิบคนด้วยเนาะแต่ว่าพอไบรตันมันบุกจริงๆอ่ะ มันก็ทำได้นะครับผมมองว่าไบรตันอย่างน้อยๆแล้วกันเฉือนชนะได้
อืม
สำหรับไบรตันนะ ประมาณนี้นะครับไปดูอีกหนึ่งคู่เลยกัน
มันบอกว่าไบรตันกินหมู <laughs> เขาหมาป่านะเว้ยวูฟอ่ะเออ
<laughs> เฮ้ย วิกตอร์เบเรร่านะ เออนะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนกนางนวลนี่จะไปจิกหมาป่าหรือเปล่าแค่นั้นเองหรือหมาป่าจะกระโดดคาบนก <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะครับอ่านี่มีคนบอกชอบรุตแต่กับมินเตอ่ะ
เออมันเล่นอยู่สองตัวเนี้ยอืม
อืม มิโตมะก็มาเป็นบางครั้งนะครับ อ่ะมาปิดท้ายที่เบรนท์ฟอร์ดเจอแมนซิตี้โอ้ยแมนซิตี้นี่ ได้พักมาพอควรเลยนะเนี่ย นะครับเบรนท์ฟอร์ดอ่ะอย่างที่บอกอัดหนึ่งทีมจากแมนเชสเตอร์ไปแล้ว
อืม
เปิดบ้านเจออีกหนึ่งทีมจากแมนเชสเตอร์ต่อ ไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับคริสแอนดรูนี่น่าจะใช้คาโยเด้ไปเล่นเวทเพิ่มอยู่
อืม
ไอ้นี่ก็ทุ่มทุกที่ครึ่งสนามกลางสนามเตะมุมจะเตะมุมอยู่แล้ว
อืม
ก็มีกองหน้าอย่างอีกอร์เตียโก้นะครับเป็นตัวหลักนะครับ
อืม
นอกนั้นก็มีมิเกลดัมสการ์ดยาโมยุก พวกนี้นะครับ เควินชาเดอร์ ก็ถือว่า โอ้โห เป็นตัวที่สลับสับเปลี่ยนมาได้ดีนะครับ คีลูอิสพอตเตอร์พวกนี้ ส่วนทางของซิตี้เท่าที่เช็คดูตรงนี้ก็ตัวเจ็บเหมือนเดิมพี่เม้งก็คือไอ้พวกเดยันเชกีโอมามามูสเดยันอานูรีมาโตโควาซิชยังไม่พร้อมนะครับ
อืม
สำหรับเกมนี้แต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ไปสะดุดเสมอกับโมนาโกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมา
อืม
นะครับ ตัวที่ลงสนามก็คงจะเป็นทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับฟิลโฟเดน
อืม
พวกนี้นิโก้กอนซาเลสอาจจะได้ออกสตาร์ทหรือเปล่าไม่แน่ใจ แนวรับก็รูเบนดีอาส นิโก้โอไรรี่นะครับพวกนี้เป็นหลักๆ
อืมโรลี่กลับมาเล่นได้นะ
อืม
นัดที่แล้วเล่นไม่ได้ในพรีเมียร์ลีก
ครับ
ผมว่ากลางสัปดาห์แม่งมันไปพลาดสองลูกเองว่ะตอนท้ายไปโดน
อืม
ยังดีอยู่เลยอ่ะตัวหลักๆก็ยังอยู่
ดอกูโดกูเนี่ยโอ้โหจี๊ดจ๊าด
ครบนะผมว่าเดี๋ยวแมนซิตี้จะแก้ลำเบรนท์ฟอร์ดให้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเป๊ปจะทำให้ดูว่า
แต่
เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดทำยังไง
แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งถ้าเขาพลาดเนี่ยเราก็คุยได้นะว่าทีมเราก็โดนเหมือนกัน
ผมว่าแมนซิตี้เอาตัวรอดได้ผมว่าฮาแลนด์แม่ง
<laughs> ยังต่อเนื่องนะ
แม่งเก่าขึ้นทุกวันว่ะลูกยิงแต่ละลูกเดี๋ยวนี้คือเขี่ยเขี่ยเคาะเคาะดีดดีด
เออแต่
ไม่ต้องแบบฮึดฮัดฮึดฮัดอะไรแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไปแรงเน้นทิศทาง
เออคือเพื่อนเปิดมาล้นไปหน่อยก็สะกิด
ยิงสวนแตะข้าม
พอดี เขี่ยมั่งชิปมั่งหลบมั่ง คือมันยิงได้หลายแบบมากอ่ะโอ้โหผมว่ามันเก่งขึ้นเก๋าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชนะ
หม่งก็ได้ อืม
เบรนท์ฟอร์ดไม่ได้มีอะไรหรอก
พอพูดถึงฮาแลนด์นี่ไปนึกถึงคำสัมภาษณ์ล่าสุดเลยนาโปลีอ่ะที่
วิ่งอย่างเดียว
เดอบรอยอ่ะส่งให้ฮอยลุนยิงอ่ะ
อืม อ่า
เดอบรอยบอกฮอยลุนนี่มีความแตกต่างกับฮาแลนด์นะเขาขยันวิ่งขึ้นหน้าหาช่องให้ผมแทงนี่
อืม อ้าว อ้าว
ชมชมเป็นไง
เดอะบอยกำลังจะบอกอโมริมว่าแล้วมึงขายมันเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เออเขาบอกไงว่าเอ้ยผมฮาแลนด์ดีนะแต่ผมเลือกฮอยลุนแตกต่าง
เออ คือถ้าพูดแบบนี้ต้องเอาเดอะบอยกับไอ้อโมริมขึ้นมาตั้งคู่กันแล้วมาดีเบตกันแล้ว สองฝั่งเลย
แล้วไปอยู่เนี่ยยิงสองนะล่าสุด
เออ
โอ้เป็นไง
อืม
ไม่ธรรมดา
ไอ้ฮอยลุนก็อาจจะบอกว่าตอนกูอยู่แมนยูกูไม่มีแบบนี้นี่ไม่มีเดอะบอยแบบนี้
<laughs> มีบูโน่พี่บูโน่
เออ
แซวแซวนะครับอ่ะผมว่า ซิตี้ดีกว่าจริงๆจังหวะ สุดท้ายพื้นที่สุดท้ายมีอ่ะไรเดอร์ box to box เข้าไปอีก
อืม
ดอกูที่จะกระชากเข้าไปผมว่า แนวรับของเบรนท์ฟอร์ดเอาไม่อยู่
อืม
ยกเว้นไอ้ลูกทุ่มไกลของคาโยเด้อาจจะกดดันได้บ้าง
แต่
อันมันติดตาจริงนะลูกทุ่มของไมเคิลคาโยเด้นะพี่โอ้โหทุ่มไกลทุกที่นะครับอ่ะประมาณนี้